วันนี้ไปเดินตลาดสดนะคะ ไปได้ผัก วัตถุดิบหลายอย่างจะมาเตรียมเก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ เวลาอยากทานอะไรจะได้หยิบมาใช้ได้ง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ อันนี้เรามาเตรียมของจัดเก็บของเข้าตู้เย็นกันค่ะ จะใช้ขวดพลาสติกนะคะ ตัดตรงใกล้ก้นขวดนะคะ พอที่จะยัดของเข้าไปได้ อันนี้จะเป็นการถนอมอาหารเพื่อจะรักษาเก็บไว้ได้นานนะคะ ให้มีความสดความใหม่อยู่เสมอค่ะ เราจะใส่ช่องฟรีซหรือไม่ก็ช่องที่มีอุณหภูมิเย็นค่ะ จะเก็บได้นานค่ะ อันนี้เรามาเตรียมเก็บกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหอมแดง เจ้อ้วนจะได้หอมแดงมา เราก็จะเก็บใส่ขวดไว้ ไว้เตรียมอาหาร อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ ก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ เก็บใส่ขวดเหมือนกัน ซื้อมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้มะนาวแพง เวลามะนาวแพงก็จะได้มีมะนาวใช้ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อของแพง จะเก็บเหมือนเก็บหอมเลยค่ะ ใส่ขวดเก็บไว้ อันนี้จะรักษาความสดนะคะ ทำให้มะนาวเราสดอยู่เสมอ เก็บได้นานค่ะ เก็บได้หลายเดือนเลยนะคะ ถ้าทำอย่างนี้ เผื่อมีเมนูส้มตำ มียำอะไรก็จะหยิบมาใช้ได้สะดวก แล้วเจ้อ้วนจะชอบทานน้ำมะนาวตอนเช้านะคะ นี่คือการตัดขวดค่ะ วิธีการตัดขวดเก็บเข้าไป อันนี้จะไม่ล้างนะคะ มะนาวจะไม่ล้าง จะใส่ไปเลย เวลาเราจะใช้ปรุงอาหารเราก็จะมาล้างอีกที ส่วนนี้ก็จะล้างผัก เราจะแช่ด้วยน้ำเกลือนะคะ มะเขือ แตงกวา แช่ด้วยน้ำเกลือประมาณ 5 นาทีค่ะ แช่ไว้แล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ก่อนที่เราจะผึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็จะเก็บในตู้เย็นอีกทีค่ะ แต่เวลาทานเราก็จะเอามาล้างอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือการถนอมให้ผักสด ผึ่งน้ำให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ก่อนจะใส่ตู้เย็น ใส่ถุงใส่ตู้เย็นธรรมดาปกตินี่แหละค่ะ การล้างน้ำเกลือก็จะทำให้สะอาดนะคะ อะไรที่เกาะอยู่ตามผักมันก็ อันนี้เราทานสดนะคะ น้ำเกลือจะไปชะล้างพวกพยงพยาธิ พวกอะไรที่เกาะสารตกค้างอะไรออกได้ดีค่ะ บางคนก็จะใช้แช่เบกกิ้งโซดาหรือน้ำส้มสายชูนะคะ แต่เจ้อ้วนใช้เป็นเกลือน้ำเกลือค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นเวลาอยากทานก็นำมาล้างน้ำสะอาดอีกทีก็สามารถทานจิ้มน้ำพริกอะไรได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการถนอมอาหารนะคะ